<laughs>
แปล
แต่เขามาสองคน
แต่ผมไม่ได้เปิดไมค์
ติดเขามาสองคน
แปลว่าต้องเก็บพี่ก๊อฟต้องยิงเขาก่อนใช่ไหมพี่ตัวสีแดงๆเมื่อกี้
อ๋อเออบานเออบานตัวสีแดง ถืออะไรนะคุณดินแกเมื่อกี้แกถือ อะไรวะ เขาเรียกอะไรประแจเหรอ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเขาลงลอยฟ้าพี่เรา
มีตี้มาแล้วพี่นะ
เออมีตี้มานะบนหัวเราด้านซ้าย
จะไม่ยิง
ตี้หนึ่ง
ช่วยผมด้วยผมโดนจับหลังแล้ว โอ้ยปืนไม่มีปืนไม่มีมีแต่อะไรไม่รู้อ๋อช่วยผมด้วย ใครมีปืนยิงก่อนพี่ เดี๋ยวใครมีปืนยิงก่อนเร็ว ผมแจ็คยิงได้แค่8 นัดนะพี่8 นัดชุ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 ดเลย
ลบตัวหนึ่ง
8 นัดสุดท้าย เฮ้ยตีขาโหดเนี่ยคนเนี้ย ระวังนะพี่ระวังนะ
เอา
นี่ลุงตู่จริงด้วย
อืม
โดนจากตรงไหนเนี่ย
โอ้ยเชี่ยร่วงหูร่วงเป็นม่วงเลยผม
ข้างบนพี่ ตัวผมละมาตัวผมละซ้าย มีแต่บ้องพี่ มีแต่บ้องพี่เข้าเลย ผมครับผมครับ
ยังไม่เจอ
ไหนลองคุยกับล็อกคอดู
โอ้ อยู่บนกังหันตัวหนึ่ง
ไหนคุยกับล็อกคอดูดิเป็น
โดดลงมาแล้ว ร่วงกังหัน อยู่ข้างหลังนี่ เล่นสไนนะ
เล่นสไน ไปเลยไปเลยไปเลย
Hacker incoming.
เจอตัวหนึ่งลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่
มอสไปเลยไปเลย มอสมอสมอสอยู่บนหลังเอ้ยอยู่บนกลางหัน กลางหันนี่มอสกลางหันนี้กลางหันนี้ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เขาดักกันสองกังหันเลย ไอ้ กังหันนี่ไอ้กังหันอันนี้
Airdrop has been delivered.
เอาทำไงพี่
ลงมาแล้ว
กลางหันเนี่ยทำไงอ่ะ
แตก ตู่แตกแล้ว แต่เขาน่าจะมีชุบนะ
เขามีเซลล์ดิพี่
น่าจะมีเซลล์อ่ะ
ผมก็ว่างั้นแหละพี่ ยิงแล้วพี่ยิงแล้วยิงแล้ว
น่าจะมีเซลล์
เอ้ยมี self พี่ self ยกลุกขึ้นมาแล้ว พี่ก๊อฟยิงหน่อยพี่
ไม่เห็น
อ๋อยิงไม่โดนอีกอะ เฮ้ยคนนี่หว่าพี่ เขามี self นะพี่ เฮ้ยเขาลงไอตายเหรอพี่ระวังนะ
ลงที่เดิมได้ไหมพี่ได้อยู่มั้ง
ไม่ ได้อยู่ได้อยู่มอสลงมาโหลด
พี่มีตัวขึ้นมาข้างหลังตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีตัวโดดใหม่เปล่า
มีอีกมีตัว มีตัวป่ะ
พี่
Hacker
ไอตรงนี้ลงมาแล้วใช่ไหม
ยังไม่เจอแล้วยังไม่เจอแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้วลุงตู่
เฮ้ยมีตัวโดดลงมาตรงลานเจ็ต
ลงมาแล้ว
ลงมาตรงลานเจ็ตนะ
ทนายอยู่เขานี่พี่ เลย
ไปมอสเดี๋ยวผมไป
ช่วยแล้วไฮ
อ้อมอ้อมอ้อมเขาอ้อม
อ๋อมอสเดี๋ยวมอสไม่
เขาอ้อมมาข้างหลัง
สูงพี่เขาสูง
คารามือเรามอสไป ขึ้นเลยเปล่าขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม ขึ้นเลยไหมมอสขึ้นเลยไหม
Hacker incoming.
ลุงตู่
พี่ก๊อฟถอยออกมาก่อนพี่ วิ่งมาเยอะวิ่งมาเยอะ
วิ่งมาแล้ว
มอสไม่เห็นว่ามอส ไม่เห็นอ่ะ
ตัวเดียว
ตรงนี้พี่ เขาตั้งโดดละ
มีเสียงเท้าอยู่หน้าพี่อยู่
นี่ในตรงถนนนี่ ข้างหลังหินนะเห็นไหม
ถนนไหนพี่ ถนนนู้นเหรอ
ไงที่พี่ mark อ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ ผมมองไม่เห็นนะพี่ แต่ตรงพี่กอล์ฟอะผมว่าน่าจะมีตัว
ข้างล่างพี่ครับ
ใช่ใช่ก็ไอตัวที่เกิดใหม่ไงข้างหลังอ่ะ ที่ AE อ่ะ
ลงสองชาร์จเลย
Hacker incoming.
แค่แล้วเจอสองตัวตรงนี้
ระวังระวังเขาลงตรงไหน
ข้างล่างพี่
ข้างล่างเลยข้างล่างที่
ใช่
ชี้ชี้พี่
203อยู่ใต้อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
203 203
เจอข้างนอกนะพี่ค้างผมอะ
นี่
โอเคครับ
ล่วง
นั่นไงพี่โอ
มีเซลล์เปล่า
นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไง <laughs> นี่ไง
อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ
แตกแล้ว
นั่นแหละอยู่นั่นแหละโดนอะไร
ตัวเดียวแล้วเพราะว่ามอสค้าง
มอสค้างก็ตาย
อ๋อมอสนี่หว่าเฮ้ยใครโดดอ่ะ
มอสค้างมอสค้าง
เฮ้ยมีเสียงบิน
เออเสียงผมเหมือนว่าเหมือนมีใครโดดเลย
นี่ไงนี่ไงหน้าพี่หน้าพี่หน้าเองหน้าเอง
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
เข้าไปแล้ว
เขากลางพยาบาลอยู่
นั่นน่ะนอนอยู่นั่นน่ะ
โอเค
น่าอยู่ในบ้านอะพี่ แฮกเจอสามตัวพี่ที่ YD
Airdrop has been delivered.
โดนแล้วนั่น
โดนไปตัวหนึ่งตัวหูแมวสีแดงโดนไปแล้ว
น่าจะอยู่ข้างหลังเปล่า
อ๋ออยู่ข้างบนนี่พี่ข้างบนนี่
ข้างบนไหนวะ
327พี่327ตรงกระต๊อบอะ วิ่งออกแล้วมั้งพี่เมื่อกี้เห็นอยู่แถวเนี้ย
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไป
ตัวสี แดงแตกแล้ว
วง
Be careful,
หายตัวมีหายตัว
มันบีบแล้วไม่ต้องเข้าไป
หายตัว
Poltergeist is active.
มาแล้วข้างหน้า
มาแล้วพี่ ข้างบนพี่ในป้อม
แตก
แฮกแล้วผมแฮก ในป้อมกับแถบพี่
Hurting. Keep fighting.
หมด ลงมาแล้ว
ระวังนะพี่ตรงที่ผม mark ตัวหนึ่งนะลุงตู่นะ นะอย่านะลุงตู่ครับเอารถถังยิงนะพี่นะ
โดนไปนัด
มาแล้วนะพี่โดดมาแล้วโดดมาแล้ว มาแล้วนะตรงตีผมมาแล้วนะ โอ้ยเชื่อใครอ่ะ โอ้โหหมายตกใจหมดเลย นะมาแล้วนะ
พี่ข้างหลังมา
Hacker incoming.
5 ตัว
โอ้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 เอา
บนดินบนดิน
มาทำอะไรอ่ะ เพราะอะไรกันอ่ะ
วางนะมีตัวอยู่ใกล้ๆด้วยข้างหลังตรงเนี้ย
ใช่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่เนินหน้าพี่
น่าจะเป็นรูบู
ดูโบตายแล้วพี่ดูโบตาย
เพื่อบังเล่นผมแล้วบัง
โดนระเบิด อยู่บนเขาพี่
เขาอยู่หน้าพี่นี่
บนเขานี้บนเขานี้
กระตุกอะไรวะหัวโดนรูบูยิงอยู่
โหยังโหดเลยอะ ลูบูที่ไหนล่ะพี่ NQ
รู อ๋อเกนคิว
NQ
แล้วทำไมเหลือฉันคนเดียว
อยู่นี่พี่อยู่นี่
โดนยิงฟรี อยู่หน้าพี่แหละพี่ก๊อฟตรงหลังกล่องโหลดพี่ หลังกล่องโหลด
ไม่อยู่ตรงสะพานนู่นพี่
ข้างกำแพง หน้าพี่ซ้ายมือนั่นแหละ แอบไปปั๊มกอกก่อน
Hacker incoming.
แถบหนึ่งพยาบาลหนึ่ง
2-1 ที่คุณดินนะแอบอยู่ข้างหลังพี่
เฮ้ยสบายพี่ สบายสบาย
โอ้
สบายอยู่แล้ว
ไม่ต่อ ไม่
เขาอยู่ตรงกล่องผมพี่
ใจตรงกันอยู่ในบ้าน
เขาอยู่ตรงกล่องผมตรง ในร่องอ่ะสองตัวพี่
ในร่องพี่ร่องน้ำอ่ะ
พี่ต้องเปลี่ยนปืนแล้วพี่ก๊อฟไม่ต้องถือ snipe แล้วพี่ถ้ามีถือมีกล่อง AR อยู่ก็ถือ AR ดีกว่า
พี่ไงพี่ไงพี่ เอาบึ้มเขายอมตายเหรอพี่ เขายอมตายแล้วเหรอพี่
เสียงมาอยู่ซ้ายมือพี่นะ
Hacker incoming.
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
ระวังมาแล้วพี่ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายเสียงมา เอาสไนเฟี้ยงใส่เขาไปเลยพี่
โอเค